สวัสดีเอฟซี ผู้ถ้าเบิ่ง ผู้รอคอยลาวสามัคคีเนาะ ก็บ่มีหลายคนดอก แต่ว่าหังมีผู้เบิ่งผู้ชมอยู่ เพราะว่าลาวนี่ยืนหยัดได้ดีพี่น้องเอ้ย ยืนได้ ว่ามันสิเกิน ลาวสามัคคีว่ามันสิเกินฮานอยอยู่ดอก เพราะว่าฮานอยได้ 3 จังซี่ ลาวสามัคคีต้องได้ 4 ฮานอย ลาวสามัคคี ลาวรายวันนี่สิยืนได้ดีกว่าฮานอยอยู่ 3 4 3 4 อยู่ มื้อวันที่ 27 นี่ก็ได้สี่น้อยพุ้นละพี่น้อง น้อยแรกก็ได้ ขีดอยู่หั่นมันสิลายตานะ เอาที่ลงไว้ชัวร์ๆ ดีกว่าคือ ลาวสามัคคี ว่ามันน้อยไหม ลาวสามัคคีก็เข้า 78 78 ล่าง ลาว VIP ก็ได้ 60 ล่าง ลาวสามัคคี VIP ก็ได้ 94 บน 36 ล่าง คือว่าเข้าทั้งสองเลยนี่ นี่ตัวนี้ กลมเข้าทั้งสองเลย กลมเข้า 6 เข้า 9 เลยพี่น้อง ได้ 94 36 เซียนรูดทั้งหลาย ลาวสตาร์นี่ ได้ 41 น้องหล่าได้ 41 เข้า 1 เข้ารูด 1 เนาะ และคือได้ 41 เข้ารูด 1 ได้ 41 ได้สี่ลาวเนาะพี่น้อง สี่ลาวเข้าเต็มๆ เลย ทุกลาวเลย ผู้ใดเข้ามารูด ได้ทุกลาวพี่น้อง บ่ผิดจักลาว เข้าหมด เข้าหมดสุลาว เข้าอยู่สามตัวมีอยู่ เข้ารูดสามตัวมีอยู่ลาวเดียว คือลาวสตาร์ VIP สุดท้ายหมู่ เมื่อนั้นก็เข้ากลมรูดสองตัว กลมรูดสองตัว สองตัวเข้ามา เอา ถือว่าผ่านนะพี่น้องเนาะ นี่ผ่าน บ่แม่นว่าบ่ผ่านเนี่ย เก่ง เก่ง วันที่ 27 นี่เก่ง อันนี้ก็สิได้จัดทำของวันที่ 28 เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง บอกกันมาเบิ่งหลายๆ มาเชียร์มาแชร์กันเด้อ เข้ามาเบิ่ง ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์ให้นำ อย่าข้ามโฆษณาปู่เด้อ เบิ่งให้แน่ แม่นสุดๆละมื้อวันที่ 27 เอาวันที่ 28 เอาต่อไป เคยได้ก็ต้องได้เนาะ FC เนาะ เคยแม่นก็ต้องแม่น เอา ลาวสามัคคี วันที่ 28 จับคู่ จับคู่ 39 39 67 67 56 56 56 56 56 563 23 23 23 1 2 3 4 23 69 69 69 90 90 1 2 3 4 5 มีหกคู่ วิ่ง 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 39 39 39 39 วิ่ง สามตัว 369 369 สามตัวรูด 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 วิ่ง 39 369 ตัวรูดสามตัว รูดสองตัวคือ 39 คุมเด่น รูดสองตัวก็39พี่น้อง รูดสามตัวก็369รูด ลาว VIP ลาว VIP ลาว VIP VIP โอ้ย ตัวนี้ก็ได้ผิด ผิดจากการเขียนนี่มือลั่นไป ปากเว้าจังหนึ่ง มือไปจังหนึ่งเนาะ FC ปู่นี่ก็ได้ ลาว VIP จับคู่ 30 30 51 51 30 51 35 35 35 35 65 เอ้ย 6 เอ้ย 36 นี่แหละมันหลงอยู่เรื่อยนี่ 36 36 45 45 วิ่ง วิ่ง โอ้ ตัววิ่งกับตัวฟันตรงกันเลยตัวนี้ไหม 30 30 สามตัว สามตัว ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ ได้เขียนไปบ่ สามตัว สามตัว 630 30 รูด 630 รูด กลมเด่น 30 630 รูด 3 ตัว 2 ตัวรูดเด่น 30 เอาให้บ่เบิ่งถึงเนาะ ลืมข้าว ลืมข้าว FC ลืมจัดขึ้น เอาเบิ่งเอา แคปเอาเด้อ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี สามัคคี มัคคี คี VIP P ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 70 70 79 79 79 71 71 90 90 90 แล้วก็ 45 45 45 75 75 วิ่ง วิ่ง 71 71 วิ่ง โอ้ เหลือหน่อยๆ นึงพี่น้อง ไอ้สามตัว เอา ได้คือเก่าล่ะ 71 วิ่ง สามตัว 0 7 1 เอาหน่อยๆ นี่ละ เอา จำเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเขียนขยายเทื่อแรกหลายโพด มันเลยบ่มีพื้นที่ วิ่ง 71 สามตัว รูด 071 รูด กลมเด่นสองตัวเน้น รูด 71 ลาวสตาร์ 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 ตา VIP P จับคู่ 69 69 32 23 23 91 91 91 65 65 65 83 83 89 วิ่ง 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 6 9 69 วิ่ง สามตัว 569 569 กลมเด่น 69 569 สามตัวรูด 69 สองตัว 69 เด่นรูด รองรูด 569 สามตัว 063 091 77 58 ปู่ขุน อ้าว พี่น้องเอฟซีเด้อ บาดนี้เด้อ แคปหน้าจอเด้อ ลาวสามัคคี ลาวรายวันเฮา ได้สี่พุ้นเด้อ วันที่ 27 มื้อนี้ก็สิบ่สี่คือเจ็ดเด้งพุ้นบ่ ละสองเด้ง สองเด้ง สี่เด้งกับแปดเด้งพุ้นละพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ จำไว้ดีๆ แคปไว้ เบิ่งคักๆ ตัวใดฟัน ตัวใดเป็นชุดรอง รูด ลาวสามัคคีรอบแรกพี่น้อง วันที่ 28 มิถุนายน คือมื้อแลงนี่ล่ะ 2 ทุ่มครึ่ง จับคู่ไว้ก็มี 39 67 56 23 69 90 วิ่ง 39 กลมเด่น 39 รูด สามตัวรูด 369 ลาว VIP จับคู่ 30 51 35 36 45 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รูดสามตัว 630 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 70 79 71 90 90 45 75 วิ่ง 71 กลมเด่น 71 รูด 3 ตัวรูด 071 ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 69 23 91 5 65 83 89 วิ่ง 96 กลมเด่น วิ่ง 69 จำนี่ก็ยังหลงอยู่ เดี๋ยวเห็นอยู่ก็ได้ วิ่ง 69 กลมเด่น 69 69 รูด 2 ตัว รูด 3 ตัว 569 เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอ ให้เวลาแคปหน้าจอ ตั้งแต่จะได้มารีเบิ่งใหม่ คันแคปหน้าจอไว้เพิ่นได้เปิดเบิ่งโลดเนาะ เปิดเบิ่งแล้วก็ขยายเขียนเขียนเขียนไปเลยแม่นบ่ FC ไขสุขคู่สุขคน ผู้ติดตามรวยกันอยู่ดีเนาะ มื้อวันที่ 27 ได้เข้าซี เข้าซีน้อยปานนี้ รวยรวย ให้รวยๆเฮงๆเด้อ วันที่ 28 มื้อนี้ละ ให้ก็ <coughs> มีค่ากับข้าวทุกผู้ทุกคน เหลือเก็บกับใส่กระปุกไว้ออกป้ายแดงปีใหม่สิ้นปีมาเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนร่ำๆรวยๆ เฮงๆปังๆ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ <coughs> ให้อยู่ดีสบายหมดทุกผู้ทุกคนในครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข พ้อแต่สิ่งดีๆ มื้อใดก็ได้ <coughs> ให้ร่ำให้รวยกัน ให้ทุกผู้ทุกคน ประสบสุข คิดสิ่งใดให้ได้สมดังใจหมายทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดี